ไอ้ท่าเนี่ยแขนธรรมชาติ ธรรมชาตินึกว่านกกระเรียนมาธรรมชาติจะรั่วจำไว้ท่านี้คือท่าธรรมชาติของนักบอลนะเข้าบอลไม่ต้องแล้วไขว้แขนไขว้หลังเนี่ยไม่ต้องเข้าบอลทำอย่างนี้เป็นจอร์ด รัสเซลอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ พี เอ็ม AppleMan วันนี้เราจะมาพูดถึงนัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับวูฟแฮมตันนะโดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะมีจอร์จิดอนนารูมาแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้นิโก้โอไลดี้กับมัชชุดนูเนสต่อด้วยเซนเตอร์สองคนมีมาร์คเกฮีแล้วก็คูซอนนอฟนะกองกลางรับใช้เป็นโรดี้ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเป็นเป็นแชกีกับเซมินโยนะส่วนกองกลางอีกสองคนก็จะมีเปดโดซิวาแล้วก็ทิจานี่ไลเดอร์กองหน้าเป้าใช้อูมามามุสส่วนของวูฟแฮมตันนะก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะฝึกอ่านให้มันได้ทุกทั้งสองทีมนะส่วนสถิติเนี่ยห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมนะก็จะเป็นแมนซิตี้เนี่ยในพรีเมียร์ลีกก็คือเสมอมาหมดเลยแล้วก็แพ้ไปอีกแต่ของวูฟแฮมตันเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะใน ปีใหม่เนี้ยมกราเนี่ยปีสองพันยี่สิบหกเนี่ยเริ่มเกมเริ่มเกมมาเนี่ยแมนซิตี้ก็ตามสเต็ปเลยก็คือบุกเข้าไปนะบุกเข้าไปส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยเมื่อทีมเป็นรองกว่าเนี่ยก็ต้องรับรอสวนนะแล้วก็มีจังหวะที่มีโอกาสได้ลุ้นบ้างของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะนาทีที่หกเนี่ยก็เป็นมัชชุดนูเนสนะได้บอลมาแล้วก็กระชากหนีตัวประกบเปิดไปให้ โอมามามุดวิ่งเข้ามา tap in เข้าไปถีบบอลเข้าไปแบบ สวยงามมากนำเร็วนะหนึ่งต่อศูนย์แล้วตอนนี้ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยเป็นเซเมนโยนะมีแชกีเล่นกับเบราโดเบราโดส่งให้เซเมนโยล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นเข้าไปเลียดๆกลายเป็นสองต่อศูนย์สวยมากลูกนี้พอมาถึงครึ่งหลังเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยโอกาสได้น้อยลงมากนะส่วนวูฟแฮมตันโอกาสก็เยอะขึ้นนะเตะมุมอ่ะเยอะกว่าแมนซิตี้อีกแล้วการยิงประตูเนี่ยก็เยอะกว่าแมนซิตี้อีกนะในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะจบเกมไปกลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะวูฟแฮมตันไปได้สองต่อศูนย์ส่วนสถิติในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยครองบอล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะวูฟแค่ สามสิบสาม ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยของแมนซิตี้เนี่ย ศูนย์จุดหกแปด ของวูฟแฮมตันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หก จำนวนการยิงเนี่ยเจ็ดครั้งวูฟสองเข้ากรอบสี่วูฟศูนย์นะแต่มาดูตอนครึ่งหลังเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยแตกต่างกันเห็นชัดเลยนะว่าแมนซิตี้เนี่ย drop drop ไปในครึ่งหลังนะเพราะว่าการครองบอลของแมนซิตี้ยังเยอะกว่าอยู่ในที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน วูฟแฮมตันเนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยของแมนซิตี้ลดไปเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะส่วนของวูฟแฮมตันเนี่ย ศูนย์จุดห้าห้า การยิงเข้ากรอบแมนซิตี้สี่ ของ วูฟเนี่ยเก้าตรงกรอบแมนซิตี้ศูนย์นะส่วนวูฟเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วก็โอกาสน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะแต่ก็ทำไม่ได้นะจบเกมไปสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปว่ารับวูฟแฮมตันนะเรามาพูดถึงรูปเกมกันดีกว่ารูปเกมวันนี้ผมว่าดูดีขึ้นกว่านัดเจอโบโดกริมแล้วก็มีจังหวะเข้าทำเนี่ยมากกว่านัดก่อนๆที่จะบุกเข้าไปในกรอบเขตโทษยากมากแต่นัดนี้เนี่ยหาช่องหรือว่าการ บุกเนี่ยมันมีมิติมากกว่านัดที่แล้วเยอะเยอะมากมีออกทางริมเส้น ซึ่งก็ดีนะที่เป็นโอมามามุดเนี่ยไม่ได้ปักหลักตรงหน้าเนี่ยแต่ก็ฉีกมาทางซ้ายเนี่ยเพื่อมาเอาบอลเล่นกับบอล แล้วมันก็จะเปิดพื้นที่ ให้เพื่อนคนอื่นๆได้เยอะเลยนะในการถ่ายเทบอลไปมาเนี่ยโอกาสเขาทำก็เลย มีมากแล้วก็จังหวะจะใจแจ้งก็ยังมีให้เห็นเยอะกว่านัดที่แล้วเยอะมากและนัดนี้ในกองหลังก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะไม่รู้เป็นเพราะวูฟเนี่ยไม่มีจังหวะบุกที่มันเด็ดๆขาดๆหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเกฮีกับคูซานอฟเนี่ยเล่นเข้าขากันดีมากแล้วก็โอไลลี่ top form เลยในช่วงปลายปลายเกมครึ่งหลังอ่ะคือ top form เลยสำหรับโอไลลี่นะส่วนนูเนสเนี่ยก็ทรงๆเจอมาเน่เนี่ยมาเน่ของวูฟนะเลี้ยงล็อกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจนนูเนสต้องเสียใบเหลืองไปนะเพราะว่าการบุกของวูฟเนี่ยเลี้ยงบอลดีมากนะสำหรับมาเน่เนี่ยแต่ผมก็ติดอยู่จุดหนึ่งเหมือนกันในช่วงครึ่งแรกนะเพราะว่าเซเมนโยเนี่ยสัมผัสบอลน้อยมากแทบไม่ได้บอลเลยนะบุกแต่ฝั่งซ้ายนะของเกมก็จะเป็นแชกีกับโอมาเนี่ยแล้วก็โอเลลี่เนี่ยจะบุกแต่ฝั่งนั้นมากกว่านะส่วนฝั่งของเซเมนโยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าแบ็กก็เป็นนูเนสนะนูเนสไม่ค่อยจะขึ้นมาบุกสักเท่าไหร่ถึงขึ้นมาบุกเวลานูเนสได้บอลอะนะมันมีช่องเดียวให้ส่ง <laughs> คือส่งให้เซเมนโยเลยแต่ก็ไม่ค่อยได้ส่งนะเพราะว่ามันโดนประกบโดนอะไรเงี้ยและเซเมนโยก็เนี่ยไม่ได้ยืนออกปีกมากนักจะหุบเข้ามา half space ช่วง กึ่งหน้ากึ่งปีกเซเมนโยก็จะไปยืนตรงนั้นซะส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยนะแล้วเห็นได้ชัดอีกอย่างที่มันดีขึ้นก็คือการถ่ายเทบอลโดยที่มีเบราโดโรดี้เนี่ยเล่นด้วยกันนะเบราโดเนี่ยลงมาล้วงบอลแล้วก็ ถ่ายเทบอลซ้ายไปขวาดึงจังหวะ เล่นกับโรดี้เนี่ยคือเนียนกิฟแล้วก็บอลขึ้นหน้าได้อย่างไม่ยากนักถึงเพื่อนจะไม่ค่อยขยับแต่เบราโดก็หาพื้นที่เล่นของเขาได้มีแชกีเนี่ยหาได้ต่างจากนัดที่แล้วมากที่เอาไม่มีตัวเชื่อมเกมเลยหรือขึ้นเกมยากมากนะนัดนี้มีเบราโดทำให้เห็นเลยว่ามันลื่นลื่นไหลมากขึ้นแล้วโรดี้ก็ไม่ต้องแบกกองหลังคนเดียวแล้วไม่ต้องแบกกลางคนเดียวอีกแล้วนะสำหรับในนัดนี้ ก็แบ่งเบาภาระของโรดี้ได้ ดีเลยสำหรับเบร์นาร์โดซิลวาที่ลงมาเป็นตัวจริงในนัดนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับรูปเกมนะ ก็คลิปจะสั้นๆหน่อยหนึ่ง ไปต่อกันที่รายเรียงคนกันเลย เริ่มที่ดอนนารุม่านะ เหลือเชื่อสถิติของเขาเกมนี้เขาเซฟไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะทำให้เห็นเลยว่ากองหลังเนี่ยป้องกันลูกได้ดีจริงออกแรงไปแค่ลูกเดียวเองนะสำหรับดอนนารุม่าลูกที่น่าจะเปิดมุมเข้ามาเนี่ยแล้วบอลมันย้อยจะลงจะมุดคานเข้ามาแต่ดอนนารุม่าก็ชกออกไปนะน่าจะเป็นลูกนั้นหรือเปล่า <laughs> ส่วนการผ่านบอลของดอนนาเนี่ยว่าดีขึ้นนะจะมีลูกหวาดเสียวแค่ลูกเดียวที่จะส่งให้เกเฮียนะแล้วผู้เล่นวูฟเนี่ยเกือบตัดบอลได้ลูกนั้นก็เป็นลูกเสียวๆแค่ลูกเดียวนะ โดยสถิติการจ่ายบอลของดอนนาเนี่ยผ่านบอลสามสิบสองครั้งเนี่ยเข้าเป้าเนี่ยสามสิบครั้งนะพลาดแค่สองเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะส่วนการวางบอลยาวเนี่ยวางไปห้าครั้งแต่เข้าเป้าเพื่อนเนี่ยสามครั้งนะก็ไม่ได้แย่มากนะถือว่าดีเลยมาต่อที่โอไลลี่นัดนี้เกมลุกไม่เท่าไหร่แต่เกมรับนี่สุดตีนนะสำหรับโอไลลี่มีทั้งลูกบล็อกท้ายเกมแล้วก็จังหวะสกัดวิ่งประกบนัดนี้โอไลลี่ทำเกมรับได้ดีมากนะแต่เกมรุกก็ยังทรงๆไม่ค่อยอะไรมากนะทำได้ดีเลยสำหรับโอไลลี่ในเกมนี้นะมาถึงมัตเทอุสมัตเทอุสเนี่ยวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งแอสซิสต์โดยจังหวะเปิดที่แบบสวยมากเปิดข้ามไปหมดเลยนะจนถึงโอมามามุดแล้วเกมรุกวันนี้นูเนสก็ทำได้ดีกว่าเบอร์แปดสิบสองแน่นอนอันนี้ โดยการจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของนูเนสเนี่ยก็คือเก้าครั้งนะแต่การแตะบอลในพื้นที่สุดท้ายมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นการป้องกันเนี่ยก็ยังเป็นจุดอ่อนเล็กๆของนูเนสอยู่เพราะว่าเจอปีกเร็วๆคล่องๆเนี่ยนูเนสก็มักจะเอาไม่ค่อยอยู่นะแต่อย่างดีมีคูซานอฟมาช่วยซ้อนไว้ได้หรือจะเป็นโรดี้หรือใครก็ตามที่มาช่วยซ้อนนูเนสเนี่ยปิดจุดอ่อนจุดนั้นได้ดีเลยทีเดียวนะคือคล่องๆเนี่ยนูเนสทำอะไรไม่ได้เขาเลือกที่จะตัดฟาวล์ดีกว่าให้ผู้เล่นของวูฟเนี่ยเข้าไปในกรอบเขตโทษก็ยังดีนะเสียแค่ใบเหลืองแล้วป้องกันประตูได้ในพื้นที่อันตรายผมว่าก็ใช้ได้เลยสำหรับนูเนสในวันนี้ดูสถิติของมาร์คเกฮีกองหลังคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก็วันนี้เนี่ยสำหรับเกฮีเนี่ยเกมรับเนี่ยเนียบอยู่แล้วดักบอลอะไรเนี่ยเฟี้ยวเลยสำหรับลูกกลางอากาศเนี่ยที่แมนซิตี้จะไม่ค่อยได้เปรียบนะวันนี้ก็มีให้เห็นว่ามาร์คเกฮีก็ทำได้ดีเลยทีเดียวในแต่ในการส่งบอลเนี่ยเกฮีเนี่ยส่งบอลไปหนึ่งร้อยห้าครั้งนะเข้าเป้าเพื่อนเก้าสิบแปดครั้งเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะการส่งบอลแม่นยำเนี่ยผมว่าเฟี้ยวเลยสำหรับมาร์คเกฮีไม่ได้แบบจ่ายบอลไม่เป็นจ่ายบอลไม่ดีงี้แต่เขาจ่ายบอลดีมากเลยนะแล้วก็รู้ว่าควรส่งไปทางไหนควรส่งกลับหลังหรือว่าส่งตัดไม่ให้โดนตัดบอลได้นะผมว่าอันนี้ก็ใช้ได้เลยเรียนรู้ไวมากสำหรับมาร์คเกฮีและมีช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยที่ได้เตะมุมนะแล้วมาร์คเกฮีก็ได้โหม่งแต่ว่ามัน ไม่ไม่ได้ประตูก็ประมาณนั้นสำหรับมาร์คเกฮีผมว่าดีเลยนัดนี้การป้องกันเนี่ยเฟี้ยวมากมีลูกหนึ่งของมาร์คเกฮีเนี่ยที่ตักบอลมาให้เซเมนโยเนี่ยได้สับไกลยิงแต่มันตรงไปตรงตัวผู้รักษาประตูลูกนี้ก็น่าเสียดายนะเนี่ยมิติในการจ่ายบอลเนี่ยมันดีมากขึ้นนะในนัดเนี่ยเปิดบอลยาวเข้ามา สวยอะมาถึงคูซานอฟคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคูซานอฟการวางบอลยาวเนี่ยเจ็ดครั้งนะเข้าเป้าเท่าไหร่ หกครั้งสุดนะคูซานอฟเปลี่ยนกงเปลี่ยนแกนเปิดไปให้เพื่อน ได้จังหวะการบุกวิสัยทัศน์ดีมากครับคูซานอฟวันนั้นนี้ก็ใช้ได้เลยสำหรับคูซานอฟนะไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดแต่มีแค่อย่างเดียวก็คือการดวลกลางอากาศก็ยังสู้เกฮีไม่ได้นะยังสู้ผู้เล่นวูฟไม่ได้ในลูกเล่นกลางอากาศถึงหัวใจหลักของทีมก็คือโรดี้นะการส่งบอลเนี่ยสร้างโอกาสไม่ธรรมดาแล้วสำหรับโรดี้นะเขาจ่ายบอลไปหนึ่งร้อยสองครั้งเนี่ยเข้ากรอบเข้าเป้าเพื่อนเนี่ยเก้าสิบสามครั้งเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าใช้ไม่ได้ใช้มันดีอ่ะเขาไม่ได้ช้าเหมือนนัดที่แล้วแล้วแล้วเขามีสมาธิกับเกมมากขึ้นนะค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับเกมได้มากขึ้นสำหรับโรดี้มีการวางบอลให้เพื่อนสร้างโอกาสเปลี่ยนแกนอะไรเงี้ย ดีเลยสำหรับ โรดี้ไรเดอร์นะไรเดอร์ผมว่าจับบอล ได้บอลน้อยไปหน่อยนะในนัดนี้โอกาสสอดขึ้นไปน้อยไปนิดนึงยังไม่ค่อยเห็นเลยนะสำหรับไรเดอร์แต่จังหวะการบุกก็มีมีบ้างมีให้เห็นบ้างนะแต่นัดนี้ได้บอลน้อยไปหน่อยนะได้บอลไปเพียงแค่สามสิบเอ็ดครั้งเท่านั้นนะสำหรับทิจานี่ไรเดอร์ก็ถือว่าเป็นห้องเครื่องนะมันต้องมีอ่ะผมว่าไม่มีก็รู้สึกแปลกๆนะสำหรับไรเดอร์มีก็ดีนะมาถึงแบร์นาโดเนี่ย top form เลยจริงๆมาถึงแบร์นาโดเนี่ย top form เลยนะก็คือสัมผัสบอลเนี่ยเก้าสิบสามครั้งส่งบอลข้ามเนี่ยเปลี่ยนแกนเนี่ยหนึ่งครั้งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วก็การการวางบอลยาวเนี่ยหกครั้งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะสำหรับแบร์นาโดซิลวาแล้วการส่งบอลของแบร์นาโดเนี่ยเก้าของแบร์นาโดเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะส่งแปดสิบเข้าเป้าเนี่ยเจ็ดสิบสี่เลยคือการขึ้นเกมถ่ายเทบอลเนี่ยมาจากแบร์นาโดซะส่วนใหญ่เลยด้วยเกมเนี่ยมาถึงเซเมนโยเสียดายนะนี้ยิงได้ลูกหนึ่งเขาทำให้เห็นแล้วว่าแบบเขามีประสิทธิภาพในเกมรุกมากแค่ไหนจับบอลน้อยมากแค่ยี่สิบห้าครั้งทั้งเกมยี่สิบห้าครั้งแต่มีโอกาสยิงแล้วก็จัดให้ได้ตรงกรอบสองลูกนะได้ประตูลูกหนึ่ง เยี่ยมเลยสำหรับเซเมนโย แล้วที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งสำหรับเซเมนโยก็คือการลงมาเล่นเกมรับมาช่วยเพื่อนเนี่ยมาช่วยนูนเนสหรือว่ากองกลางเนี่ยทำได้ดีมากเลยการไล่บอลก็ดีมากบีบ pressing ดีมากสำหรับเซเมนโยของจริงนะคนนี้มาถึงแชกีเนี่ยการสร้างสรรค์เกมดีมากเป็นเขาอยู่แล้วนะสำหรับการขึ้นเกมหรือว่าการหาโอกาสให้เพื่อนเนี่ยแต่นัดนี้ผมว่า drop drop ไปนะสำหรับแชกีเล่นยากไปหน่อยนึงมีโอกาสตอกส้นเนี่ยจะถึงก็ไม่ถึงเพื่อนนะทำให้เล่นได้ไม่ค่อยดีครับเกมนี้โดยสถิติของเขาเนี่ยยิงเข้ากรอบนะศูนย์ครั้งนะได้โอกาสยิงไปสองครั้งแต่เข้ากรอบศูนย์ครั้งการเลี้ยงบอลเนี่ยเลี้ยงไปสามครั้งผ่านศูนย์ครั้งนะสำหรับแชกีในวันนี้การวางบอลยาวเนี่ยหกครั้งเข้าเป้าเนี่ยสองครั้งนะเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสียบอลเนี่ยสามครั้งเหมือนกัน การดวลบนพื้นเนี่ยสิบเอ็ด ครั้งนะ ชนะแค่ สี่ ครั้งเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับแชกีนัดนี้ก็ไม่ใช่วันของเขานะ แต่การสร้างโอกาสให้เพื่อนก็ยังมีอยู่ เขาจะไม่ค่อยส่งเข้าเป้าหรือว่าอะไร มันก็มีช่องอะไรให้เขาก็พยายามปรับตัวอยู่นะสำหรับแชกี มามุดโอกาสยิงเนี่ยสองครั้ง ลูกแรกเนี่ยยิงเข้าไปลูกที่สองเนี่ยไปยิงชนเสา เสียดายมากลูกนั้น เอทีอาร์เนี่ย แขนธรรมชาติ ธรรมชาติ นึกว่านกกระเรียนมาธรรมชาติจะรั่ว เอาบอลมานะ แตะข้ามจะแตะข้ามกองหลัง ธรรมชาตินะจำไว้ท่านี้คือท่าธรรมชาติของนักบอลนะ ไม่ต้องแนบลำตัวก็ได้นะ ในการเอาขาไปสกัดบอล ทำนี้ได้เหมือนกันนะ สำหรับใครที่อยากจะทำตามนะในนัดต่อๆไปเนี่ย เข้าบอลไม่ต้องแล้วไขว้แขนไขว้หลังเนี่ยไม่ต้อง เข้าบอลทำนี้ เป็นจอร์ด รัสเซลอะ นั่นแหละ ก็เป็นธรรมชาตินะ ไม่ได้แฮนด์บอล ก็ไม่เป็นไร มาพูดถึงมามุดต่อ มามุดได้โอกาสแค่สอง แล้วก็ยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้ง อีกลูกก็เกือบได้ลูกนั้นสวยมาก แต่นั่นแหละก็ไม่ได้ประตูนะ และที่ผมเห็นจากมามุดเลยก็คือเขาไม่ต้องปักหลักแต่หาพื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะ ได้บอลบ่อยมาก แล้วก็ทางริมเส้นเนี่ยเขาไม่ใช่ตัวจี๊ดปัดเปรียวอยู่แล้ว แต่การเลี้ยงเขาก็มี skill เหมือนกัน ก็เลี้ยงผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะ แต่ก็ถือว่าดีเลยสำหรับโอมามุดก็ต้องให้โอกาสเขามากๆนะเขาอายุถึงจุด peak แล้วประมาณยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย ก็น่าจะได้โอกาสลงบ่อยๆกว่านี้นะ หน้าคู่ฮาแลนด์อะไรก็ว่าไป ถ้ามันเล่นยากอะไรเงี้ย แต่โอกาสก็น้อยนะ ถ้าฮาแลนด์ยังจะยึดตัวจริงไว้อยู่ แต่ฮาแลนด์ระดับ top อยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องเป็นตัวจริงแล้วนะ ก็ต้องมาดูว่ามามุดจะทำยังไงต่อไป การอยู่ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนตัวผมอยากให้เขาอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะ ผมเห็นว่าเขามีของจริงๆ แล้วก็จบคมจริงหาช่องได้ดีจริง มีความเลี้ยงบอล skill มีติดตัวมัน มีครบทุกอย่างนะ เหลือแค่โอกาสการลงเล่นที่สม่ำเสมอนะของโอมามามุด วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปสองต่อศูนย์ แล้ว Arsenal เมื่อคืนนี้ก็แพ้ แมนยูไปสองต่อสามนะ สวยมากเลยสำหรับดอกูคุณย่ายิง คุณย่ายิงผมนึกว่าเดอะบอยยิงอ่ะ โคตรสวย ก็ดีใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแล้วก็ขอบคุณจริงๆ เพื่อนรักในเมืองแมนเชสเตอร์ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยและเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ